ได้เลยนี่คือข้อมูลเชิงลึก และรายละเอียดแบบยาวเกี่ยวกับรถถัง Army Tank ในภาษาไทย รถถัง Army Tank รถถังคือยานเกราะติดอาวุธหนักที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการรบภาคพื้นดิน โดยมีความสามารถหลักคือการป้องกันตัวจากการโจมตีด้วยอาวุธเบาและปืนใหญ่ รวมถึงการทำลายเป้าหมาย ทั้งยานพาหนะและโครงสร้างศัตรูรถถังเป็นสัญลักษณ์สำคัญของกำลังรบ ในศตวรรษที่ 20 และ 21 และยังคงมีบทบาท ในยุทธการสมัยใหม่ ประวัติและพัฒนาการ กำเนิดรถถัง รถถังถูกพัฒนาขึ้นครั้งแรกในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 โดยอังกฤษ เป็นผู้ใช้ครั้งแรกในปีคศ 1916 เพื่อฝ่าทะลวงแนวรบที่เต็มไปด้วยลวดหนามคูเพลาะและปืนกลของศัตรู การพัฒนาในสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นยุคที่รถถังได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ ทั้งด้านเกราะปืนใหญ่ และระบบเครื่องยนต์ตัวอย่างเช่นเพนเซอร์ของเยอรมนี T-34 ของสหภาพโซเวียตและเชอร์แมนของสหรัฐอเมริกา ยุคสงครามเย็น รถถังมีการติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบคอมพิวเตอร์กล้องเลเซอร์ และระบบป้องกัน NBC นิวเคลียร์ชีวภาพเคมี ยุคปัจจุบันมีการติดตั้งกรอบปฏิกิริยา Reactive Armor ระบบป้องกันตนเองแบบ Active Protection System APS และกล้องตรวจจับความร้อน Thermal Imaging องค์ประกอบหลักของรถถัง 1. ปืนใหญ่หลัก Main gun ใช้ยิงกระสุนเจาะเกราะหรือระเบิดแรงสูง 2. ปืนกลเสริม Secondary Armament สำหรับป้องกันการโจมตีจากทหารราบหรือเป้าหมายเบา 3. เกราะป้องกัน Armor ทำจากเหล็กกล้าคอมโพสิตหรือเซรามิกเพื่อทนการโจมตีจากปืนใหญ่และจรวด 4. ระบบขับเคลื่อน Engine Transmission ส่วนใหญ่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลหรือกังหันแก๊ส 5. ระบบรองรับ Suspension เพื่อให้เคลื่อนที่ได้บนพื้นดินขรุขระ 6. อุปกรณ์ตรวจการ Optics Sensors รวมถึงกล้องเล็งกล้องกลางคืนและเรดาร์บางรุ่น ประเภทของ